เงียบนิดนึงนะคะ
อ่าโอเครอแป๊บหนึ่งนะ
มาแล้ว เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆนะคะ
อ่าโอเคสวัสดีครับอ่า
ค่ะ
โอเคอ่ะมึนอยู่เนาะโอเค
ค่ะ
ใครเข้ามาดูแล้วนะครับได้ยินกดไลค์กดแชร์ให้หมอหน่อยเนาะ
ไม่ใช่ปิดประตู
อ่ะปิดประตู มา
เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆ
อันนี้คุณ นะครับมะเหมี่ยวนะโอเค คุณมะเหมี่ยวเสริมจมูกไป ตอนนี้กำลัง ตื่นอยู่นะครับนะอ่าใช้ยานอนหลับเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยว พัก พักสักครู่หนึ่งอันนี้เสริมเสริมจมูกทรงอะไรนะบาร์บี้โซนะครับนะ ใส่กระดูกอ่อนหลังหู อ่านิดนึงนิดนึง จ้า
ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้าง ก็นี้นะครับทำ slope นะครับแล้วก็ปลาย ใส่หลังหูตอนนี้ก็จะไม่ตึงซิลิโคนนะครับนะจับปลายลองจับดูได้นะ โอเคเอาออก โอเค ได้ แผลแผลดูแผลจมูกนะครับจะอยู่ข้างอ่าหมออธิบายเลยจะอยู่ข้างขวานะมีรูแผลข้างเดียวอยู่ข้างในนะครับ รูจมูกจะของเราจะเหมือนเดิมนะครับจะไม่ได้ไปรบกวนรูจมูกอะไรรอยไหมเย็บก็จะไหมจะอยู่ข้างในเนาะจะไม่เห็นไหมออกมาข้างนอกนะครับอันนี้ใช้กระดูกอ่อนหลังหูรองปลายจมูกเพื่อให้มันโด่งขึ้นนะครับโดยที่ เนื้อมันยังปลอดภัยอยู่แล้วก็ไม่มี ปัญหาปลายตึงอะไรนะครับอ่าใครมาถึงกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยอ่าถามคนไข้นิดนึงเป็นมีอาการยังไงบ้าง อืมหลับสบายไหม
ไม่ หลับยาวไม่เจ็บเลยค่ะ
หลับ หลับ ไม่เจ็บเลยนี่อันนี้คือเสียงของคนเพิ่งตื่นนะครับนะคนเพิ่งตื่นก็ สามารถ request ได้นะครับยานอนหลับนะครับที่นี่ก็จะมีบริการให้นะเป็นยานอนหลับ option เสริม สำหรับลูกค้าที่ต้องการความ smooth ในการผ่าตัดไม่ต้องการ รับรู้อะไร ไม่เจ็บก็จะเป็นหน้าที่ของหมอในการ คุมดูแลยานะครับโอเค ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอหน่อยนะเดี๋ยวเราจะไลฟ์สักประมาณห้านาทีแล้วเราจะให้คนไข้ไปพักผ่อนละนะครับก็อันนี้เป็นเคสเสริมใหม่นะครับปัญหา บวมช้ำก็อาจจะน้อยนิดนึงนะน้อยจะมีปัญหาน้อยกว่าเคสแก้นะครับนะจะ เสริมใหม่สำหรับการเสริมใหม่นี่ของเราก็จะมีซิลิโคนให้เลือกนะครับส่วนใหญ่ก็จะนิยมทรงสวอนทรงบาร์บี้โซสำหรับที่หมอใช้นะครับนะ เสริมใหม่เนี่ยเราก็ต้องดู อยากได้ทรงไหนเราก็ปรึกษาเข้ามานะครับ อยากได้ทรงไหน มี ทรงแบบในใจไหม แล้วเราก็เอาเนื้อจมูกมาให้หมอดูเนาะว่าเนื้อของเราเนื้อเยอะเนื้อน้อย ลักษณะฐานจมูก ลักษณะปีกจมูกเป็นยังไง ห้ำสูงไหม เราจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหม การเสริมซิลิโคนเราก็จะใส่ซิลิโคนเข้าไป เปิดแผลของ ถ้าเป็นเคสใหม่หมอจะเปิดแผลข้างเดียวนะครับ
อันนี้ถ้าเกิดมายุบก็คือ
อ่า มันจะยุบ
เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
มันจะยุบลงกว่านี้นิดนึงนะครับนะ เพราะตอนนี้ก็ยังวันแรกหลังทำนะครับ มันก็จะ บวมๆตุยๆนิดนึง ก็คือหลังทำทันทีเนาะ จะบวมตุยๆนิดนึง หลังจากนั้นวันที่หนึ่งวันที่สองจะเป็น อ่า เป็นระยะเวลาของการอักเสบของ ของเนื้อเยื่อของเรา การบวมก็จะเพิ่มมากขึ้นนิดนึง วันสองวันแรก หลังจากสองถึงสามวัน ช่วงนี้จะมีเลือดซึมออกได้นะครับ ของหมอ อ่า เลือดจะซึมไหลข้างขวาได้ เราไม่ต้องตกใจ ให้เราบีบไล่เลือดเลยเนาะ อ่า เลือดซึมออกเยอะมันจะได้ จมูกจะได้หายบวมเร็วๆ หลังจากนั้นวันที่สามสี่จะเป็น อะ
อ่ะคนดูเยอะแล้วคนดูเยอะแล้ว
อะไร อ๋อ โอเค หลังจาก หลังจาก เอ่อ วันที่สามสี่จะเป็นช่วงของ อ่า เฟสที่ เป็นการ หยุดการอักเสบนะครับ ช่วงนี้จะมีเลือดข้างได้ เลือดที่ข้างออกมาแล้ว มันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสี เขียว เหลือง ม่วง แล้วแต่ แล้วแต่ร่างกายคนนะครับ ช่วงนี้เราจะเริ่มประคบอุ่นได้แล้ว ช่วงแรก หนึ่งถึงสอง วันแรก ช่วงที่เราบวมเนาะ ให้ประคบเย็นไปเลยนะครับ บริเวณที่ประคบนะ ให้ประคบตรงนี้ไปเลย ปิดตาไปเลย แล้วก็บริเวณหัวคิ้วนะครับนะ ก็ประคบไปเลย สาม จุด ประคบนานแค่ไหน ประคบตลอดเลย ถ้าเราพักได้ให้นอนอยู่บ้านประคบทั้งวันทั้งคืน แต่ถ้าพักไม่ได้ก็อย่างน้อย สาม เวลา ประมาณ สิบห้า นาทีต่อครั้งนะครับ วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่หนึ่งบวม วันที่สองบวม วันที่สามจะเริ่มโอเคละ วันที่สามก็จะเริ่มยุบบวม คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็จะเป็นเหลืองๆม่วงๆ ช่วงนี้เราเป็นการ เนื้อเยื่อมันจะสมานติดกันและแผลอะไรที่มันเคยมีปัญหา มันก็จะค่อยๆติดกัน ช่วงนี้เราจะเป็นประคบอุ่นแล้วนะครับ ความบวมยังมีอยู่นะ เนื้อมันจะยังพองๆตุยๆอยู่ ก็
อืม
ช่วงนี้เราก็ประคบอุ่นได้นะครับ ถ้ามีเหลืองๆเขียวๆ แผลนะครับ หมอจะให้ตัดไหมประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ก็คือ สิบสี่ วัน เนื่องจากก็จริงๆ อะไร จะพูดอะไรก็ <laughs> โอเค แผลปกติเนื้อของเราเนี่ยมันสมานกันประมาณ สามถึงห้า วันเนี่ย ผิวหนังข้างนอกเนี่ยมันจะเริ่มติดดีแล้ว แต่เนื่องจาก เราเอาให้ make sure เราก็เอาไปเลย สิบสี่ วัน ให้คนไข้การทำความสะอาดนะครับสำหรับแผลรูจมูกเนาะก็ใช้ ของที่นี่ก็จะมีให้ชุดทำความสะอาดไปนะครับ เป็นไม้พันสำลีก็เราก็ชุบเบตาดีนไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีครีมฆ่าเชื้อให้ด้วยเนาะ ถามว่าบางคนน้ำเกลือได้ไหม น้ำเกลือล้างตามได้แต่ควรจะเป็นน้ำเกลือที่ขวดใหม่เปิดใหม่นะครับ น้ำเกลือที่ใช้มาแล้วเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยไม่นี้ไม่ไม่แนะนำเพราะมันก็มันเก่าแล้ว มันก็จะมีเชื้ออะไรตกไปได้ คือของหมอเนี่ยเนื่องจาก น้ำเกลือมันไม่มียาฆ่าเชื้อหมอก็จะให้เป็น เป็นเบตาดีนไปอย่างเดียวนะครับนะ แต่บางคนไม่ชอบสีเหลืองๆกลัวอาจจะเหมือนเลือดอะไร ก็อาจจะเอาน้ำเกลือมาล้างเพิ่มได้ แต่ว่า แนะนำที่ดีที่สุดก็คือหมอใช้เบตาดีนอย่างเดียวเลยนะครับ
ถามความรู้สึกพี่มะเหมี่ยวหลังจากตื่นมาหน่อย
อ่ะ คนไข้พูดบ้างหมอพูดเยอะแล้วโอเค
เออ
เออ
อ่ะเริ่มแรกมา
ความรู้สึก
ตื่น
เราเตรียมเตรียมใจมากี่วันจะมาทำจมูก อืม
สองเดือนแล้วป่ะ
สองเดือนเลยเหรอ
สองเดือนนะคะ
อ่า
คือจริงๆอ่ะคือถอดใจไปแล้ว
อืม
ขอบใจ
อันแรกค่ะอันแรก อืม
เพราะว่า
ถอดใจแล้วใช่ไหม
คือกลัวมากคือไม่เคยเคยทำตามาแต่ก็คือใช้ยานอนหลับเหมือนกันกลัวเจ็บ
อืม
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 อันนี้ก็ ไม่เจ็บเลยค่ะไม่รู้สึกเลยตื่นมาสวย
อ่า ไม่รู้สึก
รู้สึก
เลย
อ่ะเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆจมูกพี่มะเหมี่ยวนะนี่คือบาร์บี้โซนะคะทรงบาร์บี้โซ
ค่ะ
slope ปลายพุ่งนะคะอืมนะคะก็มีคนไข้ถามมาว่า ทำจมูกเนี่ยสามารถทำพร้อมกับเคสอื่นได้บ้างไหมคะคุณหมอ
เคสอื่นคือยังไง
คือแบบทำคางพร้อมกันอะไรเงี้ยค่ะอืม
อ่าทำได้ครับ เพราะว่าตราบใดที่มันเป็นคนละอวัยวะ คือพวกนี้
อืม
การผ่าตัดนี้เราสามารถผ่าตัดหลายบริเวณได้ ขึ้นอยู่กับสภาพสภาพความพร้อมของคนไข้
อืม อืม
ความถ้าคนไข้อายุเยอะเราอาจจะเว้นไปหน่อยเจ็ดวันเพื่อ
อืม
อันนี้มันก็จะ คือพรุ่งนี้มันก็จะบวมขึ้นนิดนึงใช่ไหมคะ
อ่า
วันสองวันแรกถูกต้องจ้ะ
อ่า การดูแลช่วงบวมก็ประคบเย็นนะคะอืม
แต่มันก็จะยุบกว่านี้แค่นิดเดียวใช่ไหมคะ
คนไข้ถามมาต่อว่าเป็นคนเนื้อน้อยทำทรงนี้ได้ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าส่วนใหญ่จะทำใกล้เคียงกันได้นะครับ อ่าขึ้นอยู่กับเนื้อของคนทรงจมูกของคน การเสริมซิลิโคนคือเอาซิลิโคนเข้าไป
อืม slope ปลายพุ่งนะคะ
ให้จมูกของเรามันโด่งขึ้นนะครับนะ
อยากเห็นข้าง
อืม
อืม
ให้มันจมูกมันโด่งขึ้น
อืม
ๆชอบเลยอ่ะชอบ
ฉะนั้น เอ
ชอบไหมเอ่
ชอบมาก
อ
อ
โอเค
slope ปลายพุ่ง
ใช่โอเค
พอทำอย่างนี้แล้วจมูกมันเล็กลงเลยอะค่ะหมอ
ใช่
อืม
ใช่ไหม
คืออย่างนี้ คือของเดิมเนี่ยปลายจมูกคนไข้มันจะอ้วนๆนิดหนึ่งนะครับนะ การเสริมซิลิโคนคือเอาซิลิโคนเราไปวางไว้ที่สันจมูกกระดูกของเรา หลังจากนั้นซิลิโคนมันก็จะดึงเนื้อขึ้นมา ไอ้ทีนี้แหละมันมีปัญหากันว่า ดึงเยอะดึงน้อยเนี่ยถ้าดึงถ้าประเมินไม่ดีเนี่ยดึงมากเกินไปหนังที่มันถูกดึงยืดมาสุดท้ายพอนานๆไปมันจะทะลุนะครับฉะนั้นการใช้ซิลิโคนเพียวๆเนี่ยก็ ดีในระดับหนึ่งถ้าเนื้อเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าเนื้อน้อยเนี่ยหมอจะแนะนำให้ใช้
หลัง
วัสดุที่เป็น ทำมาจากร่างกายเราที่นิยมที่สุดก็คือ
อืม
อันนี้ใช้หลังหูไหมคะ
กระดูกอ่อนหลังหูข้างขวาจ้ะ
ค่ะใช้หลังหู
อ๋อโอเค
นะครับ
อ่านี่นะคะรูป อ่าพี่มะเหมี่ยวก่อนทำเนาะนะคะ
โอเค
ก่อน
ก็ ของเรานะครับก็จะมีตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจตรวจอะไรระหว่างทำหมดก่อนนอนหลับไม่ต้องกังวลเรื่องความ หลับไม่ตื่นซึ่งไม่มีในที่นี่นะครับ
อืม
โอเค
ค่ะ
อ่า
คุณคุณหมอให้ยาสลบไหมคะ
มันเล็กกว่าแค่นิดนิดเดียวใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
หรือว่าแค่ฉีดยาชา
มันจะเล็กลงแค่นิดเดียวใช่ไหม
คนไข้ถาม
อะไรนะ
คุณหมอให้ยาสลบไหมคะหรือว่าแค่ฉีดยาชา
อ่าปกติก็เราจะมีบริการทั้งฉีดยาชาแล้วก็ยาสลบนะครับก็ถ้าใครต้องการอยากนอนหลับเพื่อให้การผ่าตัด smooth ไม่เจ็บก็สามารถแจ้งได้ก็จะมีค่าบริการเพิ่มนิดนึงนะครับ
นิดนึงนะคะไม่เยอะ
โอเค ใช่ ชอบค่ะชอบมากเลยอะ
ค่ะ
อืม ก็หลังจากทำเสร็จนะคะก็ ไม่ไม่มีความช้ำเลยเนาะ
หลังทำจะรู้สึกคนไข้จะมึนเบลอเบลอมึนๆนิดนึงนะครับสักประมาณพอให้ยามันขับออกจากร่างกายหมด
อ่า
ทางตับทางไต
อืม
เนาะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
อืม
ก็สามารถ ขับรถกลับบ้านได้นะครับ
แล้วเวลานอนอะค่ะ
อ่ะโอเคการนอนการรักษาตัวที่บ้านนะครับการรักษาตัวอย่างที่บอกเรื่องประคบแผลอันนี้หมอแจ้งไปแล้วทำแผลหมอแจ้งไปแล้วเนาะการนอนสำคัญเลยคือของเราจะมีหมอนรองคอไว้ให้นะครับมีถุงผ้าไว้ให้อ่าสำหรับใส่ยารวมยาหมดแล้ว หมอนรองการนอนเนี่ยก็คือเราก็นอนหัวสูงที่ให้นอนหัวสูงคือคำว่าหัวสูงเนี่ยคือ ไม่ใช่อ่ากระดกหัวขึ้นมานะคือให้บริเวณที่ผ่าตัดเนี่ยอยู่สูงกว่าระดับหัวใจนะครับเพื่อให้มันเลือดมันไหลเวียนไป กับหัวใจง่ายขึ้นมันจะได้ไม่มาบวมช้ำค้างบริเวณที่ผ่าตัดก็คือบริเวณหน้าใบหน้าเราฉะนั้นการนอนเนี่ยควรจะนอนหัวสูงใช้หมอนอย่างน้อยสองใบนะครับนะ หรือว่าถ้าถ้านั่งนอนได้ก็จะดีนะครับ
ค่ะ
หมอนรองคอจะมีประโยชน์ในการช่วยในการประคองไม่ให้หน้าเรา ตะแคงซ้ายขวาหน้าคว่ำอะไรเพื่อป้องกันการ หลบ เดี๋ยวเราจมูกไปนอนคว่ำนอนตะแคง
ทับซิลิโคน
เอียงอ่า
อ่า ครับผม
อ่าคนไข้ถามถ้าแก้ราคาเท่าไหร่คะคุณหมอ
ค่าแก้ถ้าแก้ด้วยซิลิโคนจะเพิ่มไปจากราคา ถ้าแก้ซิลิโคนจมูกมาก็จะเพิ่มไป ห้าพัน
อ่า ก็คือซิลิโคนจมูกหมื่นห้าเก้าร้อยค่าแก้บวกห้าพันนะคะ
เอาเฝือกมาให้
อืม ถ้าคนไข้อยากได้อ่าอยากได้หลังหูก็เป็น จำนวนแบบว่าเพิ่มอีก แปดพัน นะคะ แต่ของคุณพี่มะเหมี่ยวเนี่ยอ่าอยากได้หยดน้ำนะคะ อยากได้ slope ไปพุ่งหวานๆเนาะก็ ไม่ได้เสียค่าแก้นะคะ เพราะว่าเป็นเคสเสริมใหม่นะคะ แต่ก็ใส่หลังหูไปนะคะอืม อืมนะ slope ปลายพุ่งนะคะ หรือว่าคนไข้คนไหนนะคะ ที่มีแบบว่า อ่าทรงจมูกในใจสายฝอสายฝรั่งหรือว่าโคเรเซาอะไรเงี้ยค่ะ บอกคุณหมอได้
โคเรียซอฟคือ
<laughs> นะคะอืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราจะใส่
สอนวิธีใส่เฝือก
ดามเฟือกกันนะคะอืมเพื่อบังคับอาการลดบวมนะคะ ก็สามวันแรกนะคะ เป็นอาการบวมนะคะ ก็แนะนำให้คนไข้ อ่าประคบเย็นนะคะอืม
เดี๋ยวบอกเพื่อนหนูอีกทีหนูยังมึนอยู่เลย
อ่ายังมึนอยู่เดี๋ยวก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะให้คนไข้ไปอบแสงเนาะสำหรับเฝือกของที่นี่นะครับ
ใช่
จะเป็นเฝือกอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อยางนะครับ จะไม่เจ็บนะครับก็ใส่ไป ลักษณะการใส่โทษนะก็ใส่หนีบไว้อย่างนี้
บีบบีบ
แล้วเราก็จะใช้อ่าเทปมาปิดอีกทีเนาะโอเค
บังคับอาการบวมของจมูกเรานะคะ
พวกนี้ใส่ไว้ อ่าช่วงสามสัปดาห์แรกก็ใส่ไว้ตลอดได้ก็ดี หรือสองอย่างน้อย สองถึงสาม วันแรก หลังจากนั้นให้ใส่ถ้าไม่สะดวกในการออกไปข้างนอก ก็ใส่เฉพาะตอนนอนได้ก็จะดีนะครับ
อ่า
โอเค
ต่อมาคนไข้ถามค่ะว่าหลังหูเนี่ยเอาตรงไหนคะคุณหมอ
อ่าหลังหูอ่ะเดี๋ยวหนูมาดูให้คนไข้
อืม อืม
สำหรับกระดูกอ่อนของเรานะครับอ่าหูนะจะประกอบไปด้วยผิวหนังและกระดูกอ่อนนะครับ ตัวกระดูกอ่อน พวกนี้ลักษณะของหูเนี่ยจะเป็นอ่ากระดูกอ่อนจะเป็นลักษณะอ่าคล้ายๆรูปถ้วยรูปชามนะครับ เป็นอันนี้อ่าเนื่องจากมันลักษณะมันเป็นถ้วยอย่างนี้มันจะเป็นโค้งมนๆอย่างนี้หมอจะเปิดแผลที่ข้างหลังนะครับอ่าอันนี้จะเป็นแผลนะ
นี่เป็นแผลเล็กๆนะคะ อันนี้มันเปื้อนเบตาดีนนะคะ ไม่ได้เปื้อนคราบเลือดนะคะ
อ่า อ่าแล้วก็จะเอากระดูกอ่อนลงมาชิ้นประมาณ ก็ใหญ่ใหญ่พอสมควรในการวางวางนะครับ หลังทำนะครับก็อาจจะมีเลือดซึมบวมได้ห้ามสระผมนะ หรือเราติดพลาสเตอร์กันน้ำแล้วไปสระเนาะ รูปทรงจมูกจะไม่เสียมันจะไม่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาโครงสร้างของตัวหูออกไป เราเอาแค่ชิ้นกระดูกประมาณ ประมาณ สองคูณสองเซนนะครับ โอเคป่ะ ก็ขอบคุณมากครับที่วันนี้วันหยุดนะครับวัน วันสามมิถุนาเนาะ <laughs> วันหยุด อ่าเฉลิมพระราชินีนะครับก็ เดี๋ยวขอบคุณมากที่มารับชมนะครับ เดี๋ยวให้คนไข้คุณมะเหมี่ยวไปพักผ่อนก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเค ค่ะ